สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel วันนี้เราก็มาด้วยเมนูของหวานจ้า เป็นไอ้มันม่วงนะคะ มันม่วงเกาหลีค่ะ พอดีไปตลาดมาได้มันม่วงเกาหลีมา ก็เลยมาเชื่อมใส่น้ำตาลแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิค่ะ สีสันก็ออกสวยมากเลยค่ะ สีสันออกมาสวยๆมากเลย ไปทุกคนเราลองไปชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ไปทานกันเลยนะคะทุกคน นี่ดูสิคะดูสีสันสิ เหนียวหนุบหนุบ ทำเสร็จแล้วไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มาราดน้ำกะทิเนี่ยแบบ อื้อหือ เดี๋ยวบ้านไร่ชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ทั้งทุเรียนทั้งของหวาน อืม ชุ่มคอ เย็น อืม สีสวยมากเพื่อนๆ ไปทำขนมคงจะอร่อยนะคะเนี่ย สีมันสวยมากค่ะ ทำไอ้แบบบัวลอยเนาะ อืม ดูที่ฟันขนาดเคี้ยวของนุ่มๆยังเสียงดังเลย สงสัยฟันบ้านไร่มันจะเคลื่อนตั้งแต่ไอ้ทานหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ มันจะ เวลาเคี้ยวมันจะหนวกหูมันจะเสียงดังเลย มันจะสงสัยมันเคลื่อน อืม ไม่รู้คนข้างๆจะได้ยินหรือเปล่าแต่สำหรับบ้านไร่พอเคี้ยวมันจะได้ยินเสียงก้องอยู่ในหู อืม อืม น้ำกะทิละลายไปหมดแล้ว น้ำกะทิละลายแบบความเย็นไปหมดแล้ว มันจะเหนียว มันเหนียวหนุบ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  เหนียวหนุบหนุบมากเลย อืม อืม พอมีเรา เราไม่รู้คิดลืมเอามาใส่ อืม อืม นุ่ม ทั้งนุ่มทั้งเหนียว อืม สีเดียวกันกับดอกไม้เออ <laughs> สีเดียวกันกับดอกไม้อืมสีสวยมากเพื่อนๆดูค่ะสีเดียวกันดอกไม้เลย สีสวยมาก ปกติบ้านเราจะไม่ชอบทานมันนะคะ อืม จะเอามาทำแบบนี้อร่อยมาก มันจะเป็นเหมือนเผือก แต่มันเป็นมันนะคะเพื่อนๆ อร่อยอ่ะ นิ่ม แล้วไม่ได้ใช้เวลาทำนานนะคะ ทำแป๊บเดียวเอง มันสุกไว ไม่รู้เป็นไรนะคะ ฟักทองบ้านนี้ก็สุกแป๊บเดียว เอามาทำหวานต้มแป๊บเดียวก็สุก ต้มนานนี่เละเลย อืม เหนียวหนึบ หนึบจริง อดใจไม่อยู่ จีแคลเนี่ย เป็นสิว ทั้งกะทิ ทั้งน้ำตาล ฉีดแคลอรี่ อากาศร้อนๆแบบนี้ตอนเช้า นั่งทานก็ชุ่มคอดีนะคะเพื่อน อืม เยอะมาก ขอเวลาอีกนิดนึงก็ พอนะคะทุกคน ทานเยอะมาก อืม แป๊บเดียวจะหมดถ้วยแล้ว มันอร่อยจริงค่ะ มันเหนียว มันเหนียว มันหนุบหนุบ เหมือนเจลลี่อ่ะ มันเหนียว มันเหมือนมันอะไรบ้านเราอ่ะ สมัยก่อนยายไปขายของตลาด ซื้อมาให้ทานมันอะไรไม่รู้ที่เหนียวเหนียวหนุบหนุบอ่ะ ที่หัวขาวๆอ่ะ จำชื่อไม่ได้ค่ะ อืม สุดยอด ถ้าทานหมดนี่คงไม่ไหวนะคะตะบะแตก เพื่อนๆคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ ให้บ้านไร่เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน